สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีแฟนเพจนายเก่งแฟนแมนยูทุกคนนะฮะ วันนี้อยากจะมาคุยประเด็นเรื่องรูเบนอโมริมกับการหนีตกชั้นนะครับ ได้ยินครั้งแรกนี่ตกใจมากนะครับผมนะครับ ในฐานะแฟนแมนยูนะครับ ไม่เคยเจอผู้จัดการทีมคนไหน พูดเรื่องการหนีตกชั้นเลยครับ นี่คือผู้จัดการทีมคนแรกเลยครับ ที่พูดเรื่องว่าแมนยูมีโอกาสตกชั้น แล้วเราต้องหนีตกชั้นกันแล้วนะฮะ เข้าใจได้นะครับว่าระบบของอโมริมกับนักเตะชุดนี้อาจจะยังไม่เข้ากัน เข้าใจได้นะว่ามันต้องใช้เวลา เข้าใจได้นะว่านักเตะของเราคุณภาพอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เข้าใจเลย คือเก็บผลการแข่งขันไม่ได้เลย อโมริมเข้ามานะฮะ ตอนนั้นแมนยูห่างกับ top four หกคะแนน ณวันนั้นจนถึงวันนี้แมนยูห่างจากโซนตกชั้นอยู่เจ็ดคะแนน เฮ้ย ไม่น่าจะดี ไม่น่าจะใช่นะฮะ ไม่น่าจะดีขึ้นนะฮะแบบนี้ อโมริมเข้ามา สิบเอ็ด นัดนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่ง แพ้หก ชนะสี่นี้สองนัดนี่เป็นยูโรป้าซะด้วยนะครับ เจอโบโดกิมกับอีกทีมผมจำชื่อไม่ได้ อิปสวิชนะครับ ก็เสมอนะฮะ แล้วก็อิปสวิชเสมอเข้าใจได้เพราะเป็นนัดแรกอะนะ ส่วนที่ชนะอีกสองนัดนั่นก็คือชนะแมนซิตี้นะครับ กับชนะเอเวอร์ตันในบ้านนัดหนึ่ง นอกบ้านนัดหนึ่งนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือแพ้เรียบนะครับ แล้วล่าสุดสี่นัดรวดแล้วนะครับ ที่แพ้นะฮะ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับสำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้สี่นัดรวดนะครับ แถมสามนัดหลังเนี่ยทำประตูไม่ได้ด้วยนะฮะ เกมรุกว่าแย่แล้ว เกมรับยิ่งแล้วใหญ่ เจอลูกคอสโดนทุกทีนะครับคนเจอลูกคอสนี่ได้ลุ้นทุกลูกนะครับสำหรับคู่ต่อสู้ แถมเสียประตูจากลูกตั้งเตะห้านัดรวดตั้งแต่อาร์เซนอลเป็นต้นมายาวมาเลยห้านัดหกประตู เสียประตูจากลูกตั้งเตะนะครับ ทีมกำลังดีๆดีๆอยู่ แล้วโดนลูกตั้งเตะแล้วก็แล้วก็แพ้ เนี่ยทีมเรานะครับ เนี่ยทีมเรา ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ ไม่รู้จะยังไง แต่ในเมื่อรับงานคุมทีมแล้วนะฮะ มันก็ต้องมันก็ต้องไปให้ได้นะครับ แล้วมีความกังวลสำหรับแฟนแมนยูอย่างอย่างผมแล้วกัน เมื่ออโมริมพูดเรื่องหนีตกชั้นน่ะ มันแสดงให้เห็นให้เห็นหลายอย่างนะครับ ให้เห็นว่า เฮ้ยเขายังไหวหรือเปล่าวะเขายังยังยังโอเคกับแนวทางการนำทีมหรือเปล่านะครับ แน่นอนเขายืนหยัดว่าระบบหลังสามคือชีวิตเขาคือจิตวิญญาณเขาอะไรก็ตามนะฮะแต่เมื่อผลการแข่งขันไม่ได้อันดับมันก็ร่วงลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อันดับสิบสี่แล้ว เมื่อหลังสามมันใช้ไม่ได้ แกมีแผนสำรองหรือเปล่า อาจจะหลังสามนั่นแหละก็ได้ แต่อาจจะเปลี่ยนวิธีการเล่นอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับนะ เราไม่ได้เป็นโค้ชแต่ ที่เพื่อที่จะให้มันเก็บการผลการแข่งขันได้นะ เพื่อให้ทีมมันกระเตื้องขึ้นนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสองนัดต่อไปเราเจอทั้งลิเวอร์พูลนะครับ ไปเยือนลิเวอร์พูลด้วยนะ ไปเยือนลิเวอร์พูลไปเยือนอาร์เซนอลนะฮะ มันจะไหวไหมอะอโมริมนะครับ แล้วถ้าแพ้อีกสองนัดรวดเนี่ย กลายเป็นแพ้หกนัดรวดนะ หนักเข้าไปใหญ่นะฮะ ก็ไม่รู้นะฮะว่าว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ก็หวังว่าทีมจะดีขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งอโมริมแล้วก็พวกนักเตะทั้งหลายนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ไม่ไม่ได้อยากมาบ่นอโมริมนะ ผมอยากจะบ่นพวกบอร์ดบริหารมากกว่า คือ บทเทนฮากเข้าใจได้นะ เพราะผลงานแกไม่ดี แต่แต่พอมาตั้งอโมริมอ่ะแล้วมาต้องมาเปลี่ยนอะไรกลางฤดูกาลแบบเนี้ย เปลี่ยนระบบการเล่นเนี่ยจากสี่มาเป็นหลังสามกลางฤดูกาลแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆ แล้วแย่กว่าที่คิดด้วยนะครับ ตอนแรกคิดว่าแค่แบบเอออาจจะไม่ได้ไปพื้นที่ยุโรปนะนู่นนี่นั่น แต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นต้องมาดิ้นรนหนีตกชั้นน่ะ จากต้นฤดูกาลนี้ต้องมานั่งลุ้น เมื่อต้นฤดูกาลนะเรายังลุ้นว่าลิเวอร์พูลจะชนะหรือเปล่าวะแมนซิตี้ชนะหรือเปล่าวะอาร์เซนอลชนะหรือเปล่าวะ ปัจจุบันต้องมานั่งลุ้นแล้วว่าอิปสวิชชนะหรือเปล่าวะเซาท์แฮมป์ตันชนะหรือเปล่าวะ เลสเตอร์ชนะหรือเปล่าวะ นี่นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้นะครับ คิดเห็นกันยังไงฮะ คิดว่าอโมริมไหวไหมนะอโมริมจะเอาทีมทีมนี้รอดไปได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วตลาดซื้อขายนักเตะมาถึงวันนี้นะ วันนี้วันที่ไหนวันที่สี่ละ เงียบกริบทั้งขาเข้าขาออกมีแต่ข่าว นักข่าวก็ปัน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 แต่ไม่มีความจริงฮะ เราไม่รู้เลยว่าจะซื้อใครนะฮะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ ก็หวังว่าจะพาทีมนี้ตลอดไปตลอดรอดฝั่งได้นะครับอโมริม และผมก็พูดตรงว่ากลัวเหลือเกินนะฮะ กลัวว่าถ้าอีกสองนัดนะครับ เกิดแพ้รวดนะครับอโมริมจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ สมมุติโชคดีมากๆ แพ้ลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอลแล้วอโมริมยังยืนหยัดอยู่ได้นะครับ แล้วนัดต่อไปนั้นเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วเก็บสามคะแนนไม่ได้ แกไปแน่นะครับ เพราะว่าเซอร์จิมไม่ได้คนใจดีขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดแพ้เซาท์แฮมป์ตันในสถานการณ์มันยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่เลย จากที่เคยห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ กับทีมโซนตกชั้นนะนะกลายเป็นมันจะล่นลงมา แล้วก็จากอันดับสิบสี่จะลงมาสิบห้า สิบหกเนี้ย ทีมอย่างแมนยูยอมไม่ได้หรอกครับ คิดเห็นกันยังไงนะฮะ ฝากคอมเมนต์และกดติดตามกันด้วย ขอบคุณครับ